เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผม วันนี้ผมมากับรายการใหม่นะครับ คือรายการเอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล ครับผม คือรายการเก่าช่องเก่านะครับ คือสารภีมหาวงศ์เชียงใหม่ ชาแนลครับ มันบ่คล้องจองในก๋านกิ๋นนะครับเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนจื้อใหม่วันนี้นะครับผม มาเป๋นเอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล ครับผม ก็คือชวนกิ๋นอาหารเมนูต่างๆ ครับผม กิ๋นแบบของเมืองๆ พ่อง ต๋ามตลาดนัดพ่องครับผม ชวนมากิ๋นครับผม แบบบางทีก็มีของแปลกๆ ก็จะมากิ๋นพ่องนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาชวนกิ๋นวันนี้ครับ ชวนแดกนะครับ แดกก็คือว่ากิ๋นนะครับผม มา นี่เฮาก็มากับเมนูนี้ครับผม หมูปิ้งเกี๋ยครับผม หมูปิ้งเกี๋ยสองไม้นะครับ ครับ นี่ครับผม เมนูวันนี้ครับ แบบดิบๆ ครับผม ลาบครับผม วันนี้มากิ๋นลาบครับผม นี่ประมาณราคา 50 บาทครับผม ได้เยอะมากๆ ครับ เป๋นลาบควายนะครับผม ลาบควายครับ ของภาคเหนือครับ ราคา 50 บาทครับผม ได้เยอะอยู่ครับผม เอามากิ๋นกั๋นครับผม วันนี้มากับรายการใหม่นะครับผม เอ๋ซ่า ชวนแดกนะครับผม แดกอย่างเดียวครับผม บ่เกี่ยวกับใผครับ กิ๋นอย่างเดียวครับ นี่ ราคา 50 บาทนะครับผม ดูครับ โอ้โห เยอะเหมือนกั๋นนะครับผม ประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับ เยอะอยู่นะครับ โอ้โห ผักก็มีผักกาดขาวนะครับ โอ้โห กับลาบนะครับผม นี่ครับ ผักกาดขาว นี่ผักกาดปั่นนะครับ ผักกาดจ้อนนะครับผม แล้วก็ผักกาดดอกนะครับ ใบจานครับผม แล้วก็ใบยี่หร่าครับ แล้วก็ยอดบะกอกครับผม ยอดบะกอกนะ บ่ใจ้บะกอกอี้ บ่ใจ้นะครับ ยอดบะกอกตี้มันส้มๆ ครับผม มา เมนูนี้ครับ โอ้โห อาหารกับผักครับผม เอาแยกออกก่อนนะครับ แยกไว้นี่ นี่จะมาชวนกิ๋นลาบนะครับผม ลาบในยามนี้นะครับผม ฝนตกครับผม มืดฟ้ามัวดินครับผม มา เอามาลุยกั๋นเลยครับผม กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับผม ป้อนเลยครับ กิ๋นลาบนะครับ บ่ต้องใจ๊จ๊อนครับผม บีบๆๆ นะครับ เป๋นแบนๆ ครับผม แล้วกุยเอาครับ อันนี้ครับสุดยอดครับผม คือของภาคเหนือครับ โอ่งโกล่งควายนอนครับผม แหม คือต๋ำแฮยุคเก่าครับผม มันได้เยอะครับผม กุยกำเริ่มเต็มปากครับ ยอดบะกอกครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋ในช่องเดิมๆ มานะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาเปลี่ยนช่องมาครับ เพื่อมาตรงต๋ามคอนเซ็ปต์ตี้ในก๋านกระทำของเฮานะครับผม คือกิ๋นอาหารนะครับผม ก็เลยตั้งจื้อว่าเอซ่าชวนแดกชาแนลครับผม ชวนแดกอย่างเดียวครับผม กิ๋นครับ ก็ไปครับ แต่สารภีมหาวงศ์ชาแนลครับผม มันบ่คล้องจองกับอาหารครับผม ก็เลยตั้งช่องใหม่ครับผม ผมขอฝากเนื้อฝากตั๋วนะครับผม กับช่องใหม่วันนี้นะครับ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะครับผม รักช่องนานๆ นะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดซับสไครบ์เลยครับ กดนักๆ ครับผม ตี้คนมาดูครับ ขอกดซับสไครบ์เยอะๆ นะครับผม ผมจะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านชวนไปแดกไปกิ๋นครับผม นี่ใบขาวตองครับผม ผักบ้านเฮาครับ เป๋นสมุนไพรเยอะครับผม สามารถกิ๋นไปรักษาได้หลายอย่างครับผม ผักสมุนไพรบ้านเฮามีประโยชน์เยอะครับผม น้ำองค์โคลงครับผม เต็มๆ ครับ อื้อหือ จิ๊นปิ้ง ใส่เกลือหน่อยครับผม อร่อยครับ ถ้าเป๋นมอสะดุดข้าวครับผม เหมาะครับ ใบจันทน์ครับผม เพิ่มความเผ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ ใบจันทน์นี่มันจะมีความเผ็ดนะครับผม ในตั๋วของแกครับ สุดยอดครับผม หรือว่าใบยี่หร่าครับ ย่อครับผม ลุยต่อครับผม กิ๋นลาบก่อนครับผม สะใจ๋เลยครับผม ลาบนี่ก็เผ็ดครับ กิ๋นใบหกใบจันทน์ครับ โคตรเผ็ดเลยครับ วันนี้เปิดช่องมาใหม่นะครับ เอามากิ๋นลาบครับผม จะได้มีลาบลอยครับ เข้ามาหา หรือว่าสิ่งที่ดีๆ เข้ามานะครับผม ไม่ว่าลาบหรือว่าแกงมะนูนนะครับ จะได้หนุนช่องขึ้นนะครับผม วันนี้ผมมากิ๋นลาบก่อนครับผม มะนูนบ่มีครับผม แล้วมากิ๋นลาบก่อนครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ราคา 50 บาทก็เหมาะพอดีแล้วครับผม เหมาะกิ๋นได้ครับ ได้เยอะครับ แล้วบ้านคุณได้เยอะกว่านี้ก่อนครับผม ถ้าได้เยอะนะครับ ขอคอมเมนต์กันนะครับผม ว่าลาบทั้งทุกภาคครับเหมือนกันนะครับผมนะครับ แบบเหนียวๆ ครับผม แต่บ่มีข้าวคั่วนะครับ แบบลาบดิบๆ เหนียวๆ ครับ สุดยอดครับผม ก๋านลาบ ก๋านทำวิธีก๋านลาบเหมือนกั๋นนะครับ ไปดูช่องเก่าผมครับผม ช่องสารภีมหาวงศ์เชียงใหม่แชนแนลครับผม ก๋านลาบแบบฮาๆ มีในหั้นหมดครับผม แต่มันบ่ตรงกับช่องในก๋านทำอะไรครับผม ผมเลยมาเปลี่ยน ในก๋านกิ๋นก็คือเอซ่าชวนแดกครับผม แดกอย่างเดียวครับ บ่เกี่ยวกับใผครับผม ชวนแดกไปตลาดนัดพ่อง ถือของแปลกๆ พ่องครับผม มาดูกั๋นครับผม สุดยอดครับผม อิ่มครับผม วันนี้เอ๋ซ่าชวนแดกวันนี้ครับ มากิ๋นลาบนะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับผม ในช่วงใหม่ของวันนี้นะครับผม ครับ ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามผมกับช่องเก่าๆ มา วันนี้ช่องใหม่ ผมก็ขอกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมนะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านครับ ที่กดติดตามผมในต่างประเทศก็ดีนะครับ หรือว่าในย่านอาเซียนของเฮาครับผม หรือว่าประเทศไทยของเฮานะครับผม ที่หื้อกำลังใจผมเรื่อยมากับช่องเก่าครับ แต่วันนี้เป๋นวันพัดครับผม เปิดช่องใหม่ ขอหื้อมีสิ่งที่ดีที่เข้ามา แล้วผมจะปรับปรุงแก้ไขกับช่องนี้หื้อดีที่สุดครับผม ครับผม ช่วงหน้า ช่วงอื่นเนี่ยก็ดี วันไหนก็ดี ผมจะมาชวนแดกอย่างนะครับผม ติดตามชมครับผม เอ๋ซ่าพาแดกชาแนลครับผม ขอบคุณครับ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมครับผม